สวัสดีครับ อันนี้เป็นเมล็ดของไอ้เจ้า Blackberry moonrock นะครับ ที่เริ่มทยอยเก็บได้แล้วนะ ก็ยังเหลืออีกอีกเยอะเลยที่ยังไม่แก่ที่ต้นนะครับ หรือมันจะไม่แก่ก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาลองเพาะกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะงอกไหม งอกดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้น อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับ แป๊กดีเนาะ สักสองเม็ดพอเนาะ คือไอ้เจ้า Blackberry moonrock ที่ผสมกับ Purple Sunset ตอนนี้ก็คือปลูกลงไปแล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่งต้น ทีเนี้ยอันเนี้ยผมยังไม่ได้ลองเลย วันนี้ก็เลยมีเวลามาลองกันดู ปึ้ง สองเม็ดพออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ทิชชู่นะครับ ก็เปียกแล้วนะเนี่ย เปียกประมาณเนี้ยนะครับ เราจะไม่แช่น้ำนะครับ ก็คืออันนี้มันเป็นเมล็ดใหม่ ก็ข้างล่างก็เปียกอยู่แล้วนะ ก็ปีบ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 ปึ้ง แล้วเดี๋ยวน่าจะ หนึ่งถึงสองวันถ้ามันปกติดีมันก็จะงอกออกมาให้เราเห็นแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูวันนี้วันที่พฤหัสที่ สิบเอ็ด มกรานะครับ โอเค เดี๋ยวมารอดูกัน อ่ะ สวัสดีครับ ก็คิดว่าทุกคนเห็นกระถางน้อยแล้วคงทราบแล้วนะครับ ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ เราเริ่มบ่มเมล็ดเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด โดยที่ไม่แช่น้ำนะครับ ก็ เอ่อ เมื่อวานนะกัน เมื่อวานผมเปิดดูเนี่ยมันมีงอกมาแค่เมล็ดเดียวนะครับ แล้วผ้าเนี่ยค่อนข้างแห้ง ก็เลยเติมน้ำเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ สรุปออกมาวันนี้นะครับนี่ ก็ทั้งสองเมล็ดที่บ่มไปงอกหมดนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ Blackberry moonrock ที่กำลังทำเมล็ดอยู่นะครับ ตอนนี้เก็บเมล็ดได้ประมาณเกือบๆห้าสิบเม็ดละนะ เดี๋ยวรอเก็บพร้อมๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเรามาลองปลูกเขาเลย แต่ว่าอันนึงที่ผมจะทำก่อนนะครับ ก็คือทำความเสียวนิดนึง แกะเปลือกมัน มันจะได้ไม่ยืดมากนะครับ เอ่อ ไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ เพราะว่า เผลอบีบแรงแตกตายเสียเปล่าๆนะครับ โอเค เราก็มาลงเลย อันนี้ก็จะเป็นพีทมอสเพียวๆนะ พยายามเอารากลงอะ แต่ส่วนใหญ่มันก็หัวเนี่ย มันก็นอนแบบเนี้ย <laughs> ช่างมันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็นี่มานะครับ เอ่อ ไม่ต้องปิดแบบว่าสนิทมากนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย เห็นแสงได้รับแสง พอมีแสงเนี่ยปุ๊บนะครับ เขาก็จะยืดขึ้นมาเลย ไม่งั้นเขาก็จะยืดไปยืดมาเรื่อยๆอยู่ข้างล่าง เพื่อหา แสง ปึ๊บ คอหักไหมวะเนี่ย โอเค พีทมอสเนี่ยผมลงน้ำค่อนข้าง รอบนี้ลงน้ำค่อนข้างแฉะนะครับ ก็คือ อันนี้ เสร็จแล้ว นะ แต่ทีนี้เนี่ย วันนี้นะ เราจะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในนี้เป็นเมล็ด Blackberry moonrock ที่ผสมกับ Purple Sunset นะครับ ซึ่งเราปลูกไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ ก็เพาะเมล็ดไปแล้วหนึ่งต้น งอกเจริญเติบโตดี เดี๋ยวรอดูคลิปการเจริญเติบโตของเขาเร็วๆนี้ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ผมเก็บหมดแล้ว นะ มาลองนับกันดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ สอง สาม สี่ห้า อันนี้แยกไว้ หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สังเกตนะเราจะได้ยินเสียงแป๊กตลอดนะครับก็คือเมล็ดมันมีน้ำหนัก ลืมเลยเท่าไหร่วะ ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้า ประมาณสี่สิบ สี่สิบเมตรนะครับ ที่มันอยู่ในหลอดเนี่ยก็คือว่าอันเนี้ยมัน มันโอ้ยพา มันตากแดดมาจน แห้งแล้วนะครับก็คือสามารถเก็บในพื้นที่ปิดได้แล้วไม่มี การ ระเหยของไอน้ำออกมานะครับก็คือถ้าเรา เก็บแล้วเนี่ยเอามาใส่หลอดอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะเกิดเชื้อรานะครับก็ผึ่งแดดให้แห้งสักวันเดียวพอนะครับ ทีนี้อันที่ผมแยกไว้อันนี้หนึ่งเม็ดนะครับก็คือว่ามันเป็นเมล็ดที่อ่อน เราอาจจะดูว่ามันแก่นะครับแต่ว่าตรงตูดมันเนี่ย เห็นไหมวะกล้องไม่โฟกัส เห็นไหมตรงตูดมันยังไม่เปลี่ยนสีเลยตูดมันยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองเพาะเมล็ดนี้กัน นี่ บีบก็แป๊กแล้วนะก็คือมันเกือบจะแก่สมบูรณ์แล้วแต่มันยังไม่แก่ดีนะครับ ก็คาดว่าอีกประมาณ สองสาม วันแหละมันก็จะ แก่ดีนะครับแต่วันนี้เรา ไม่อยากเ, เลี้ยงมันต่อแล้วนะครับก็คือว่ามันเก็บจนจะหมดแล้วเหลืออยู่แค่เม็ดเดียวที่แก ไอ้นี่นะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตต้นที่ทำเมล็ดของผมอะมันจะ มีลายแดงค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องการกำจัดลายแดงด้วยที่มันมีลายแดงค่อนข้างเยอะเพราะว่า พอมันเป็นเมล็ดเนี่ยผมจะไม่ได้ฉีด ไอตัว ยากำจัดแมลงเยอะนะครับเพราะว่าการเกิดเชื้อราในเมล็ดมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่า แล้วบางทีเราฉีดเข้าไปเนี่ยมันไอกระเป๋อข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้ปกคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเข้าไปสร้างความเสียหายความชื้นน้ำยาอะไรพวกนี้เข้าไปสร้างความเสียหายกับเมล็ดได้ฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยได้ฉีดนะครับไม่ได้แปลว่าไม่ได้ฉีดนะก็ไม่ค่อยได้ฉีดนะครับเราก็ มันก็จะเกิดการสะสมของลายแดงค่อนข้างเยอะกว่าต้นปกติ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้มารอดูกันว่ามันจะงอกหรือไม่งอกนะครับส่วนตอนนี้ อยู่ใต้ไฟเรียบร้อย บ๊ายบาย